สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูเรื่องราวของคนนี้กันนะครับผม วันหนึ่งเขาได้ทำสวนอยู่ แต่ แต่พอเขาหันกลับไปดูด้านหลังก็สังเกตเห็นว่ามีต้นทองและก็มี lucky block ใต้ต้นทอง เขาก็เลยคิดจะเก็บมันกลับไปซะหน่อย แต่จู่ๆก็มีเจ้าของของต้นไม้ต้นทองอันนี้ ซึ่งเขาห้ามโดยอนุญาตเด็ดขาด เจ้าไม่มีสิทธินะ ที่เจ้าจะมาเอา lucky block ของข้า เฮ้ย เสียงใครน่ะ โถไดโนเสาร์นี่เอง ฉันก็อยากจะขุด lucky block นี้ไป ทำไมนายไม่ให้ฉันน่ะ ก็เพราะว่าฉันเนี่ย เป็นคนรวยและปลูกต้นไม้นี้ไว้ในป่า งั้นก็ทำฟาร์มกันต่อเถอะ นาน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 แกยังแกทำฟาร์มใกล้ๆต้นไม้ของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันก็คิดเหมือนกันนะเนี่ย มันจะมาทำตามใต้ใต้ต้นไม้ใช่ฉันได้ไง เพราะว่าฉันปลูกต้นไม้ต้นนี้ก่อน สงสัยเขาคงสังเกตเห็นว่าฉันเอาเมล็ดพันธุ์นี้เข้าไปปลูก มันคือเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ธรรมดาบวกกับทอง และฉันก็ได้ต้นไม้ทอง และเขาก็ได้เอาเอาฟาร์มมาปลูกแถวนี้ ฉันว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แปลกมาก เขาจะมาหยิบ lucky block ของเรา เรารีบเอามันไปก่อนดีกว่า อุจุบอะจุบอะจุบอะชุบรีบยกและรีบกลับกันเลยดีกว่า แต่ฉันก็ทำฟาร์มอย่างสนุกสนาน ฉันรู้สึกไม่มีอะไรและตอนนี้ต้นไม้ของฉันกำลังจะโตแล้ว วันนี้ฉันกลับบ้านก่อนดีกว่า ใกล้ค่ำละรีบกลับเลยดีกว่า เอ๊ะ นั่นสวนใครกันละนั่น ของธรรมดาที่บ้านฉันก็มี ฉันว่าเราไปตัดต้นทองนั่นดีกว่า ว้าว ทำไมมันเรืองแสงตอนกลางคืนได้ด้วย เดี๋ยวฉันจะเอาทองไปแลกกับเอมมาโรขุดสักนิดก็ยังดี ไปดีกว่า
เอาไว้ไปเล่นได้ เออตก
เช้าวันต่อมา อย่า นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อย มาทำฟาร์มต่อดีกว่า โปรดรับติดตามตอนต่อไป